การแผ่รังสีของวัตถุดำ ต้นกำเนิดของกลศาสตร์ควอนตัม สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขณะนี้คุณกำลังฟังคุยเฟื่องเรื่องฟิสิกส์ หากเราจะพูดถึงความร้อนนะครับ มันก็คือรูปแบบของการถ่ายเทพลังงานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งมันมี สาม วิธีด้วยกันในการถ่ายเทได้แก่ conduction หรือว่าการนำความร้อน เป็นการถ่ายเทพลังงานในของแข็ง convection หรือการพาความร้อน เป็นการถ่ายเทพลังงานในแก๊สแล้วก็ของเหลว สุดท้ายก็คือการแผ่รังสีความร้อน หรือว่า thermal radiation เป็นการถ่ายเทพลังงานโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางเหมือนกับ สอง วิธีการก่อนหน้านี้ เราจะพบได้ดีในการถ่ายเทพลังงานของการแผ่รังสีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า electromagnetic radiation ไม่ว่าจะเป็นในคลื่นวิทยุ คลื่นแสงที่เรามองเห็นหรือว่า visible light แล้วก็ X-ray เจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า electromagnetic wave นี้ถูกเสนอครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า โดยนักฟิสิกส์ชื่อว่าเจมส์ คลาร์ก แม็กซ์เวลล์ ก่อนที่ภายหลังจะมีการทดลองแล้วก็พิสูจน์ว่าทฤษฎีของเขานั้นถูกต้อง วัตถุต่างๆในจักรวาลของเราสามารถที่จะมีการแผ่รังสีได้เมื่ออุณหภูมิของมันมีค่ามากกว่า absolute zero หรือว่าศูนย์สัมบูรณ์ ซึ่งมีค่าอยู่ที่ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า องศาเซลเซียส วัตถุในจักรวาลของเรานั้นล้วนแล้วแต่มีการแผ่รังสีในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ตลอดเวลา มีการไหลถ่ายเทของพลังงานซึ่งกันและกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าวัตถุที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ศูนย์สัมบูรณ์หรือ absolute zero ซึ่งเป็นอุณหภูมิขั้นต่ำที่สุดทางทฤษฎีนั้น จะไม่มีพลังงานให้มันมีการถ่ายเทอีกต่อไป ความสัมพันธ์ของความร้อนแล้วก็แสงนั้นถูกค้นพบก่อนหน้านี้ โดยนักดาราศาสตร์เชื้อสายเยอรมันชาวอังกฤษนามว่าวิลเลียม เฮอร์ชิล ในปี หนึ่งพันแปดร้อย เขาได้ศึกษาปริซึม ซึ่งเป็นแท่งแก้วที่ใช้ในการแยกแสงขาวที่เรามองเห็นออกมาเป็นสเปกตรัมของแสงสีต่างๆ เขาได้วัดอุณหภูมิที่จุดต่างๆ และพบว่าเมื่อเราเลื่อนเทอร์โมมิเตอร์จากบริเวณย่านความถี่สีม่วงไปยังย่านความถี่สีแดง อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น และที่น่าแปลกใจก็คือ เมื่อเฮอร์ชิลขยับเทอร์โมมิเตอร์ให้พ้นจากคลื่นความถี่ที่เรามองเห็นไปทางช่วงสีแดงแล้ว ความร้อนก็ยังเพิ่มสูงขึ้น เขาได้ค้นพบกับย่านความถี่ที่เรียกว่าอินฟราเรด โดยเจ้าอินฟราเรดนี้นะครับใช้ในการให้ความร้อนในเครื่องครัวต่างๆ ที่ทำให้อาหารสุก ตัวอย่างเช่นเตาปิ้งขนมปังเป็นต้น ปริมาณความร้อนที่สามารถจะแผ่ออกมาได้จากวัตถุก้อนหนึ่งนั้น จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แปลว่ายิ่งวัตถุร้อนเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีการปล่อยพลังงานมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างลองนึกถึงแท่งเหล็กนะครับที่เราให้ความร้อนมัน มันจะมีการเปลี่ยนสีจากสีที่เรามองเห็นเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็กลายเป็นสีขาว ซึ่งโลหะโดยทั่วไปนั้นจะเริ่มมีการเปล่งรังสีที่เป็นสีแดงได้ ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของมันมีค่ามากกว่า เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส เราจึงสรุปได้ว่าวัตถุที่มีคุณสมบัติการแผ่รังสีเท่ากัน จะเปล่งแสงที่เป็นสีเดียวกัน เมื่ออุณหภูมิเท่ากัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นักฟิสิกส์ชาวสกอตชื่อว่า บาลโฟร์ สจวต ได้ตีพิมพ์ผลงานที่ชื่อว่า An Account of Some Experiments on Radiant Heat เพื่อที่จะอธิบายการดูดกลืนหรือ absorption แล้วก็การปลดปล่อยหรือ emission ของความร้อนที่เกิดขึ้นในวัสดุชนิดต่างๆ เขาค้นพบว่าวัสดุที่มีแนวโน้มในการดูดกลืนพลังงานที่มีความยาวคลื่นค่าหนึ่ง ก็จะมีแนวโน้มที่จะปล่อยพลังงานที่มีความยาวคลื่นค่าเดียวกัน สองปีให้หลังที่สจวตตีพิมพ์ผลงาน นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันนามว่ากุสตาฟ เคียร์ชอฟ ก็ได้ตีพิมพ์ข้อสรุปที่มีความคล้ายคลึงกัน แต่ทว่าขณะนั้นในวงวิชาการมองว่าผลงานของเคียร์ชอฟมีความรัดกุมมากกว่าผลงานของสจวต เพราะว่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับสาขาอื่นๆ ตัวอย่างเช่นดาราศาสตร์ได้ น่าเสียดายที่ผลงานทฤษฎีการแผ่รังสีความร้อนของสจวตถูกหลงลืมไป แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรากลับมาโฟกัสที่การค้นพบของเคียร์ชอฟกันดีกว่า เคียร์ชอฟให้เราจินตนาการถึงวัตถุก้อนหนึ่งที่สามารถจะดูดกลืนการแผ่รังสีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ทุกค่าที่มากระทบกับตัวมัน และไม่มีการสะท้อนออกไป นั่นแปลว่าพลังงานทั้งหมดที่มันแผ่ออกมาจะขึ้นกับอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว ไม่ขึ้นกับปัจจัยทางเคมีที่เป็นองค์ประกอบ หรือว่ารูปร่างของวัตถุ สุดท้ายเคียร์ชอฟได้เรียกวัตถุก้อนนี้ว่า black body หรือว่าวัตถุดำในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง โดยเจ้าวัตถุดำนี้เป็นเพียงวัตถุในทางสมมติฐาน หรือว่า hypothetical object แปลว่าวัตถุดำที่สมบูรณ์แบบนั้นเราจะไม่พบในธรรมชาติ วัตถุดำในอุดมคติจะมีการดูดกลืนและก็ปลดปล่อยพลังงานด้วยประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยช่วงพลังงานที่มีความเข้มข้นมากที่สุดนั้น จะเป็นช่วงพีคของความถี่ที่เราเรียกว่า lambda maximum โดย lambda ก็คือความยาวคลื่นของการปลดปล่อยรังสี ยิ่ง lambda เพิ่มขึ้นเท่าไร อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้น เราสามารถจะนำจุดเหล่านี้มาพลอตเป็นกราฟ เรียกกราฟกราฟนี้ว่า black body curve ตัวอย่างเช่นเราเอาดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นวัตถุที่สามารถที่จะเทียบเคียงกับวัตถุดำได้มาพลอตนั้น เราจะพบว่าพีคสูงสุดที่มันมีการปลดปล่อยพลังงาน จะเป็นช่วงของแสงขาวหรือ visible light อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถจะศึกษาวัตถุดำได้ โดยนำวัตถุที่ภายในนั้นกลวงเจาะรูเล็กๆหนึ่งรู แล้วก็ปล่อยรังสีเข้าไป รังสีดังกล่าวจะเข้าไปผ่านรูนี้ แล้วก็จะมีการถูกดูดกลืนโดยพื้นผิววัสดุด้านใน การดูดกลืนดังกล่าวเหมือนกับว่าจะเป็นการดูดกลืนแบบ perfect แต่รังสีบางส่วนก็สามารถที่จะเล็ดลอดออกมาทางรูเล็กๆดังกล่าวได้ เคียร์ชอฟได้พิสูจน์ว่าการแผ่รังสีภายในนั้นจะขึ้นกับอุณหภูมิของวัตถุ ไม่ขึ้นกับขนาดและก็รูปร่าง รวมไปถึงวัสดุที่มันทำขึ้นมา กฎการแผ่รังสีความร้อนหรือว่า Law of Thermal Radiation ที่เคียร์ชอฟเสนอในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวัตถุอยู่ในสภาพ Thermodynamic Equilibrium หรือสมดุลทางอุณหพลศาสตร์ เมื่ออุณหภูมิรอบตัววัตถุนั้นมีค่าเท่ากับตัวมันเอง ปริมาณรังสีที่พื้นผิวที่วัตถุดูดกลืน จะมีค่าเท่ากับปริมาณของรังสีที่มันปลดปล่อยออกมา ไม่ว่าอุณหภูมิหรือว่าความยาวคลื่นจะมีค่าเท่าไรก็ตาม ดังนั้น ประสิทธิภาพในการที่วัตถุจะดูดกลืนรังสีที่มีความยาวคลื่นที่เรากำหนดไว้ ก็จะมีค่าเท่ากับประสิทธิภาพในการปล่อยพลังงานของความยาวคลื่นค่านั้น เราเรียกประสิทธิภาพการดูดกลืนว่า absorptivity และประสิทธิภาพการแผ่ออกมาว่า emissivity ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันนามว่าวิลเฮล์ม วีน ได้ค้นพบความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แล้วก็รูปร่างกราฟ Black Body วีนคำนวณแล้วพบว่าค่าความยาวคลื่นสูงสุดที่วัตถุจะมีการแผ่รังสีออกมา คูณกับอุณหภูมิของเจ้าวัตถุดำก้อนนี้ จะมีค่าคงที่เสมอ นั่นทำให้เราสามารถที่จะคำนวณหาความยาวคลื่นของการแผ่รังสีของวัตถุดำ ไม่ว่ามันจะมีอุณหภูมิเท่าใดก็ได้ การค้นพบความสัมพันธ์ดังกล่าวเป็นการมาตอบคำถามว่าเหตุใดวัตถุจึงมีการเปลี่ยนแปลงสีเมื่อมันได้รับอุณหภูมิมากขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น พีคของความยาวคลื่นก็จะมีค่าลดลง เคลื่อนจากย่านความถี่อินฟราเรดไปยังย่านความถี่ที่สั้นกว่าอย่างอัลตราไวโอเลต แต่แล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า การทดลองแสดงให้เห็นว่าการทำนายของวีนนั้นอาจจะไม่เที่ยงตรงในช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรด ปัญหาที่เกิดขึ้นกับอินฟราเรดนั้นก็มีนักฟิสิกส์สองคนที่สนใจมันก็คือลอร์ดเลลีแล้วก็เซอร์เจมส์จีนส์ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ทั้งคู่ได้ตีพิมพ์สูตรที่จะใช้อธิบายกราฟในช่วงความถี่อินฟราเรด แต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้น เพราะหากเราใช้สูตรการคำนวณของเลลีแล้วก็จีน จากทฤษฎีเราพบว่าหากเราพิจารณาในช่วงความยาวคลื่นอัลตราไวโอเลต พลังงานที่เจ้า Black Body นั้นมีการแผ่ออกมาจะมีค่าเท่ากับอนันต์ ซึ่งมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ ปัญหาดังกล่าวถูกเรียกว่าหายนะในย่านความถี่อัลตราไวโอเลตหรือ Ultraviolet Catastrophe อย่างไรก็ดีการอธิบายของเลลีจีนนั้นก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในฟิสิกส์ทฤษฎีที่เราจะมาอธิบายพฤติกรรมของเจ้า Black Body นี้ได้ ในเวลาไล่เลี่ยกันที่เลลีและก็จีนอธิบายผลงานดังกล่าว มักซ์พลังค์นักฟิสิกส์จากเยอรมันก็ได้ศึกษา Black Body นี้เช่นกันอยู่ที่เบอร์ลิน จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อย เขาได้ตีพิมพ์งานที่สามารถจะอธิบายกราฟของ Black Body นี้ได้สำเร็จผ่านการทดลองแล้วก็การวัดที่แม่นยำ มุมมองที่พลังค์เสนอนั้น แตกต่างไปจากการมองแบบ Classical Physics หรือฟิสิกส์ยุคดั้งเดิม พลังค์ได้เสนอมุมมองที่แปลกประหลาดไปจากเดิม และถือว่าเปลี่ยนความเข้าใจในการมองโลกไปตลอดกาล พลังค์เสนอว่าปัญหา Ultraviolet Catastrophe เกิดจากการที่เรามองการปลดปล่อยพลังงานของวัตถุดำในค่าที่มีความต่อเนื่อง พลังค์ได้เสนอมุมมองใหม่ที่มองว่ามันเป็นแพ็กเกจที่เรียกว่าควอนตาขึ้นมา วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อย พลังค์ได้เสนองานนี้ต่อหน้าที่ประชุม German Physical Society ที่เมืองเบอร์ลิน มุมมองเสนอแบบใหม่ของพลังค์นั้น ได้นำมาสู่การปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ การถือกำเนิดขึ้นของควอนตัมฟิสิกส์พาฟิสิกส์เข้าไปสู่ยุคสมัยใหม่ ที่เรามองโลกทุกอย่างเป็นควอนตา นอกจาก Black Body จะนำมาสู่การเกิดของควอนตัมฟิสิกส์แล้ว มันยังนำมาใช้ในการอธิบายสีของดวงดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้า เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะไปเห็นดาวเหล่านั้นได้จริงๆ เราจึงศึกษาสมบัติของดาวไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือว่าสเปกตรัมผ่านวิธีการดังกล่าว สูตรที่วีนได้เสนอมาทำให้เราสามารถจะคำนวณหาอุณหภูมิพื้นผิวที่ชั้นโฟโตสเฟียร์ของดาวฤกษ์ได้ และสามารถจะหาความสัมพันธ์กับความยาวคลื่นที่มันปล่อย ดาวที่มีอุณหภูมิต่ำๆ จะปล่อยแสงในความยาวคลื่นช่วงสีแดงหรือว่าสีส้ม ในขณะที่ดาวที่มีอุณหภูมิสูงๆ จะปล่อยในย่านความถี่คลื่นที่เป็นสีน้ำเงิน ฉะนั้นการที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีขาวหรือว่าออกเหลืองๆนั้น มันมีความร้อนน้อยกว่าดาวบางดวง ที่สามารถจะปลดปล่อยพลังงานที่สูงมากๆ จนมีสีน้ำเงินถึง แปด เท่า
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ